กราบเรียน นายกรัฐมนตรีครับเป็นความกรุณาอย่างยิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สละเวลาให้กับเด็กและเยาวชนที่สนใจในศิลปะการต่อสู้ของบรรพชน ฐานของมวยไทยสายที่เคยเป็นหลักในโรงเรียนในร้อยจบรก็คือมวยไทยเลิศฤทธิ์ครับวันนี้เราจะมาสาธิตในเรื่องของมวยไทยเลิศฤทธิ์อย่างเดียวแต่ว่าใช้ฐานของมวยโบราณนะครับให้ท่าทั้งหมดการใช้หมัดเท้าเข่าศอกให้เป็นธรรมชาติและนำการใช้หมัดเท้าเข่าศอกธรรมชาตินั้นมาใช้ในเรื่องของมวยไทยเราจะเป็นสายที่6ซึ่งจะเป็นสายที่จะขอบรรจุในโรงเรียนร้อยอีกครั้งหนึ่งครับผมครับขออนุญาตรับส่ง
เรียบ มวยทำ ท่าไล่มา17ท่าเริ่ม
เป็นท่าไล่ศอกครับทั้งหมด26ท่า
หมัดเท้าเข่าศอก25ท่าเริ่ม
เริ่มหมดแรงครับ จากท่าไล่เป็นท่าฝึกจริงครับต่อไปนี้เป็นท่าฝึกจริงทั้งหมดนะครับวิรุณหกกลับ วิรุณหกกลับนี้ตามปกติใช้ป้องกันการเตะของคู่ต่อสู้อันนี้เป็นท่าไล่นะครับวิรุณหกกลับ เริ่ม แทนที่จะ ใช้ เข่ารับจะใช้ศอกรับแล้วก็เตะที่หน้าขาครับ ขออนุญาตใช้โชว์จริงครับครูจะโชว์จริงครับความรุนแรงจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ ท่าทั้งหมดที่เป็นท่ามวยไทยเลิศฤทธิ์แล้วนะครับ ครับขาหักครับ ครับ ท่าต่อไปครับใช้รับอาวุธคู่ต่อสู้แต่ของเราเนี่ยรับด้วยการฟันแขนคู่ต่อสู้ครับเริ่ม ท่าที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆก็คืออีเหนา ร่ายครับเป็นท่าร่าย ป้อง ถ้าจริงครับดูครับ แทนที่จะเป็นศอกกลับกลายเป็นฟันครับ ถ้าต่อนี้หัดฝึกกับการฟันกะลามะพร้าวนะครับ ครับของจริงจะเป็นอย่างนี้ครับเอาแค่ครั้งเดียวครับของจริงครับ
ที่จริงๆแล้วเป็นการผสมผสาน ในเทคนิคการต่อสู้ของหลายชาติมาด้วยกันในรวมตรงนี้รวมทั้งมวยไทยเป็นพื้นฐานด้วยใช่ไหม รวมทั้งการใช้สันหมัดใช้มือใช้อะไรต่างๆเหล่านี้เติมศอกเติมเข่าแล้วเป็นของเราใส่เข้าไป อันนี้เป็น หลักสูตรของนักเรียนร้อยเก่านะผมจำได้ ตอนนั้นก็มีการฝึกหัดกันมันมีชมรมมีอะไรใช่ไหมอาจารย์ตอนนี้วันนี้ก็เราก็ต้องเข้าใจว่าอันนี้มันแยกออกจาก ในส่วนของมวย ไทยเรื่องกีฬาเนี่ยแยกออกจากกันใช่ไหมตรงนี้คือหลักสูตรต่างๆที่เป็นการป้องกันตัวแต่รู้สึกแต่มันก็ค่อนข้างจะอันตรายสักนิดหนึ่งนะเพราะมันใช้หลายๆอย่างเข้าไปประกอบกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอให้ทำให้มัน ก็เรียกอะไรนะให้ เป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรในการเรียนการสอนนะเพราะเด็กจะได้เรียนรู้เรื่องการป้องกันตัวแต่จะต้องไม่ลืมพื้นฐานก็คือมวยไทยของเราใช่ไหมอันนี้คือเรียกว่าง่ายๆว่า อีกระดับหนึ่งและอีกคนละเรื่องแล้วเป็นการป้องกันตัวของเราใช่ไหมลูกนะหมัดเท้าเข่าศอกนะถ้าเป็นมวยมันก็ใช้อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้มันใช้อย่างนี้ได้เพราะมันมาจากอะไรล่ะคาราเต้ด้วยใช่ไหมเรามีเกาหลีด้วยใช่ไหมไออีโดใช่จับแล้วบิดแล้วทำนองเนี้ย นี่อาจารย์เก่าผมเหมือนกัน ใช่ไหมอาจารย์ยังแข็งแรงอยู่ผมสู้ไม่ได้วันนี้ นะก็อันนี้ก็ขอให้ชัดเจนนะก็คุยกับทาง นี่ให้ดีว่านี่คือศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวนะ ไอ้มวยไทยนั่นก็คือที่จะแข่งขันอะไรอีกมวยมาก็อีกเรื่องหนึ่ง เข้าใจตรงกันแล้วนะ ก็ยินดีสนับสนุนต่อไปนะลูกนะอายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย9 ขวบโอ้โหแข็งแรงมาลูกเนี่ย10 ขวบอ่ะเนี่ย9 ขวบเนี่ยลูก ฝึกมานานยัง นานแล้วนะแข็งแรงเนี่ยดี11เองมันตัว 94นี่ลูก12ตัวปึ๊กเลย14นี่อะไรลูก นี่อันนี้มันสายอะไรแล้วเนี่ย ได้สายอะไรสายอะไรยัง ก่อนเขามีสายให้เหรอ ฮะ ยังเป็นดาวอยู่นะ โอเค
แต่เราก็โดนล็อก
อาจารย์วันหลังมัน สมัยก่อนมันมีเรามีสายดำสายอะไรมันมีอยู่ใช่ไหม
ของผมเป็นสาย
เป็นดาว
เป็นดาวครับ
เออเป็นดาวห้าดาว
ถ้าเป็นครูก็จะเป็นดาว
อันนี้กี่ดาวอ่ะ
อันนี้เพิ่งเป็นครู
เพิ่งเป็นครูใช่ไหม
แต่เป็นนักมวยฮะนักมวย
นักมวยเก่าใช่ไหม มีหน้าแข็งแรง อันนี้ก็โอเคก็เป็นศิลปะการป้องกันตัว นะที่ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนามาจากเริ่มต้นมาจากมวยไทยนั่นแหละนะเราต้องเครดิตทางมวยไทยทั้งหมด
ทั้งหมดมาจากมวยไทยทั้งหมด
เป็นประยุกต์ออกมาในการใช้ศิลปะการป้องกันตัวใน ทุกอวัยวะในร่างกาย เท้าเข่าศอกอะไรต่างๆแล้วก็มีท่าร่ายท่าป้องกันตัวด้วยท่ารับอะไรมีหมดอ่ะได้ ก็วันหลังก็ ไอ้ท่าที่เราไล่ประกอบเพลงอะไรก็ซ้อมๆไว้บางนะมันสวยงามดีเนาะ
อันนี้เป็นคนแต่งเพลง
เออนะ คนนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับพิสุทธิ์ทรัพย์พิสิทธิ์
อ๋อ อ๋อเออ แล้วก็ให้มันสวยงามประกอบในการ
นี่เพื่อน
เพราะนั้น ก็ยินดีที่มีการฟื้นฟูในโรงเรียนร้อยด้วยอะไรด้วยใช่ไหม แต่ก่อนก็จำได้ว่าฝึกกันอยู่ตรงนั้นมีชมรมของเรานะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะให้กำลังใจทุกคนใจกับครูด้วยนะอาจารย์เก่าผมเนี่ยนะรุ่นพี่ผมรุ่นพี่ผม เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกอย่างให้มันสามารถจะเดินเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างที่ไม่มีความขัดแย้งจะต้องปราศจากความขัดแย้งกับคนอื่นเขา เราทำของเรานะเขาทำของเขา นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าเริ่มต้นด้วยความไม่เข้าใจกันมันไปไม่ได้หรอกทุกเรื่องเขาต้องการจะเอางานเราออก ใช่ไหมลูกแล้วตั้งแต่ฝึกมาแข็งแรงไหมเนี่ยแข็งแรงดีไหมป่วยไข้เจ็บป่วยอะไรเป็นหวัดอะไรไหม หายโรคเลยเหรอโรคหายทุกโรคเลย
คนอายุสูง70-80ก็ฝึกได้
ฝึกได้หมดแหละ จำได้ ไม่รู้เนื้อ เริ่มแข็งเริ่มกล้ามแข็งหมดเลย กล้ามแข็งหมดเลยเนี่ยยอดเยี่ยม เออ อ่ะ
ขออนุญาตมอบ
นะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ครับขอบคุณครับ ท่านนายกครับเด็กๆอยากจะถ่ายรูปด้วยครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม อีกครั้งนะครับหนึ่งสองสาม